นี่ครับเรามาเจอโอ้โห
พี่ขับคันนี้อ่ะ
ใช่ครับ เราจะเปลี่ยนแนวใหม่หรือเปล่าเนี่ยอู้ ในตู้ ตัวนี้นี่เบ็ดเสร็จพร้อมอย่างเงี้ยเท่าไหร่นี่ช่าง
หมื่นหกครับ
หมื่นหกพร้อมเปิดเลย
ใช่พี่
พร้อมติดตั้งพร้อมเปิดเลย
พร้อมพร้อมฟัง
อ๋อพร้อมฟัง
ห้าร้อย
หรือว่าใครแบบมี ลำโพงหรืออะไรก็เอามา
ได้พี่
เอามาใส่ได้
ได้
อยู่ที่ ลูกค้านะครับ
ได้พี่
ทุกรุ่นนะทุกรุ่นทั้งรถเล็กรถใหญ่
ใช่ครับ
ครบหมดทุกอย่างครับเบาะนอนนะครับอันนี้เรียกเบาะนอนหรือ <coughs> ใครต้องการแบบนี้ก็ได้เนี่ย เห็นว่าที่นี่มีส่งด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่ามีส่ง มีส่ง อ่า
ถ้าเป็นชุดชุดนี้พร้อมบอร์ดแล้วก็สี่พัน
สี่พัน
ใช่พี่
นี่ชุดนี้พร้อมเบาะเบาะตัวนี้เลย
ชุดสาม
ใครอยากได้เบาะนอนครับไม้ ก็ไม้แบบนี้แหละครับ ใช้ไม้กระดานมันต้นทุนมันสูงราคาก็ต้องเพิ่มไปอีก
ใช้ไม้หนาไงพี่
ใช่นี่หนานะ
ไม้ก็ต้องเลือก
ก็อยากสร้างใหม่อยู่นะ
เลือกเลือกเกรดเอาอีก
เลือกเกรดเอาเอง เกรดดีก็แพงครับ
แต่สีมีเลือกได้ทุกสีพี่แล้วแต่ลูกค้าจะ
ทุกสีเลย
ใช่ครับเลือกได้ทุกสี
อันนี้ร้านอยู่ที่ อะไร
อยู่ปักธงชัยครับ
ปักธงชัยเส้นที่จะไปโรงงานคอนรี
ใช่ครับ
อ่ามี
ทางเข้าโรงน้ำตาล
ทางเข้าโรงงานน้ำตาลเซเว่นอยู่ข้างหน้า ใครผ่านมาทางเนี้ยแวะมาได้เลยสี่เลนครับแวะมาได้เลย เอฟ ซี ใครอยากได้ นี่ครับเบาะนอนใครอยากจะติดเครื่องเสียงก็ได้อันนี้เครื่องเสียงนะเนี่ยแต่นี่ยังยังไม่ได้อันนี้อ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสิบนิ้วนะครับสิบนิ้ว เนี่ย แล้วก็ power ก็จะเป็นทรงทรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีไม่มีข้างหน้า
ใช่ครับพี่
ก็ถ้าใครไม่อยากได้เสียงกลางแบบนี้ก็ เรียกอะไรนะตรงประตู
ใช่เป็นแผงเป็นซาว
แผงซาวข้างข้างไอ้ตรงแคบเราอะ
นี่แหละ
อันนี้ไว้ใส่เอ่ออะไรนะ กระติก
ไว้ใส่ใช่ครับ
กระติกน้ำได้ เบาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เบาะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหสวย ผมอยากได้ใหม่ครับโดนบ่นครับตอนนี้ โดนเจเอบนครับเพราะว่า เบาะนั่งเหมือน เขานั่งแล้วก็ไม่นุ่มเลย
อ๋อ
มันบางเกิน มันบางน่าจะอยู่ประมาณ บาง เนี่ยถ้าได้ขนาดนี้พอดีเลยเนี่ย
มันก็ทำทำได้
แต่ถ้าได้
ได้เหมือนกัน
สมมติถ้า พี่เอาแค่กรอบนี่แหละ
ไม่เอาไม่เอาหนังหรือว่า
เอาเอา
อ๋อ
หุ้มด้วยอะไรด้วยเนี่ย
อ๋อหุ้มหุ้มด้วย
ใช่
ของสามหก
ใช่ แต่แต่เรา เออไม่ได้ ว่าจะไม่เอากระดานข้างล่าง เหมือน เคยทำแบบมีซิปไหม
แบบมีซิปต้องต้องเย็บพี่
ใช่ อ๋อต้องเย็บใช่ไหม
เย็บเย็บได้
เย็บได้
เย็บเอา
แต่ตัวที่รถมันเป็นเบาะซิปไง สิบรูดอะเอา
วัดก็ได้วัดแล้วก็ลงมาตัดแล้วก็เย็บ ใส่ไม้กระดานอย่างนี้ขึ้นไปคืน
ใช่ไหม ขึ้นไปคืน
ใช่ ถ้าอยากให้มันอยู่ก็ยิงตีนตุ๊กแกติดไป
โอ้อย่าไปยิงเลยยิงก็หลุดเหมือนเดิม หลุด
ยิงไม่ได้แบบนั้น
ไม่พี่มันต้องรื้อบ่อยไงต้องเปิด
อืม
บ่อยไง เออแต่แบบนี้ก็ดีนะมันจะมีหลุม
วันนี้หนา
หลุมใส่เอกสารเนี่ย เนี่ยได้เลยเนี่ยเราก็ทำตัวนี้บางๆเอา ไว้ใส่เอกสารได้เลย แต่ของพี่มันไม่ได้ทรงสี่เหลี่ยมเลยดิ มันจะเป็นมันจะมานี่เสร็จปุ๊บมันจะโค้งเข้านี่
อ๋อแบบ
กระติกเป็นเป็น
แบบแบบตัวนี้เหมือน
เออนี่นี่เป็นตัวนี้ นี่นี่
นี่ผมกำลังจะขึ้น
ใช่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 
นี่
นี่เป็นทรงตัวนี้เลย
จะเป็นตัวนี้ถ้าเป็น
นี่แหละ
360จะเป็นตัวนี้
ใช่ เพราะว่ามันมีกระติกข้างหน้าไง
ใช่มันจะเป็นกระติกน้ำตรงนี้
อันนี้สมมติถ้าเราเอาแค่เบาะ เท่าไหร่
โอ้ บอก
อยากได้หนา เนี่ยอยากได้หนาเท่าไหร่
อยากได้หนาตัวตัวนั้นนะพี่ฟองน้ำตัวหนาหน่อย
นี่นะ
พี่พี่จะเอาเลยไหมหรือว่า
เดี๋ยวต้อง
พี่
ต้องถามคนจ่ายตังก่อน
อ๋อไม่ จะได้ จะได้ไปเอาฟองน้ำไง
อ๋อ หรือไม่ก็
ก็ฟองน้ำที่ร้านจะเหลืออยู่แต่ จะเป็นตัวนี้ตัวที่ทำเบาะของชุดพวกนี้ที่จะส่ง
อ๋อ ไม่ค่อยทำส่งก็ได้เดี๋ยวค่อยดูก่อน ต้องถามให้เขาก่อนเดี๋ยวไม่งั้นโดนด่า นี่ครับสวย
อันนี้ก็
มีหมดอ่ะ
พร้อมเปิดพร้อมฟัง
ทั้งดอกก็มี นั่นเป็นดอกมิดโลใช่ไหม
ใช่
มิดโล สิบนิ้ว
ครับ
มิดโลสิบนิ้วโอ้โหสิบห้า
คือ ลูกค้า ลูกค้าไม่เอาเอาดอกมาแล้วมาเอาตู้ที่ร้านก็ได้
เนี่ย
เอา ใช่
เนี่ยแหละต้องใช้ตัวนี้แหละ นี่แหละ power มัน power มันตัวนี้แหละ
อ๋อ
ตัว
สี่ตัวนะพี่ของพี่
ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ยาวเท่ากันแหละสองตัว สองตัวมันเข้าเข้าบล็อกกล่องนั้นได้ไหมวะ น่าจะสูสีอ่ะ สูสีอ่ะ
น่าจะเกิดกับพอดีเลยป่ะพี่
เกือบพอดี
เวลาตัดเวลา
อยากทำเฉียงงี้ไง เฉียงแบบนี้
ตั้งขึ้น
ตั้ง
สี่สี่ตัว
น่าจะอยู่ข้างหน้าสอง แต่เบาะหลังมันเป็นใส่อยู่ข้างในกล่องมันจะอยู่มันจะอยู่สูงไงก็เลยอยากเอาไอ้ ไอ้ข้างหลังน่ะออกไอ้ที่มันสูงอ่ะ
ไอ้ตรงเบาะแคปเหรอพี่
ใช่ เพราะว่าทำทำกล่องอีกชั้นหนึ่งแล้ว แล้วมันสูงแล้วมันไม่เสมอเวลานอนนอนไม่เสมอไง
งั้นต้องขึ้นตู้ใหม่
ถ้าขึ้นตู้อยู่ประมาณวันหนึ่งไหม
ขึ้นตู้หุ้มหนัง แล้วก็มาต่อ ประมาณวันอ่ะพี่เป็นเป็นวันเลยนะ
วันหนึ่งนั่นแหละประมาณวันหนึ่ง ต้องหาเวลาว่าง
ก็ขึ้นตู้ขึ้นตู้ก็
ถ้าอยากได้
ถ้ามาขึ้นมันก็ไม่นานแต่ ตอนนี้ ตู้ออเดอร์ที่ลูกค้าเขาไอ้เนี่ยเยอะ
เยอะ
แต่ถ้าเร่งเร่งนะครับพอเร่งได้พี่เร่งเอาไปหุ้มไว้ที่โรงงานหุ้ม หุ้มไม่นาน
อันนี้หุ้มอยู่ไหน
หุ้มอยู่โรงงาน
อ๋อหุ้มอยู่โรงงาน
ใช่ครับ
อ๋อโรงงานหุ้มอีกต่างหาก
ใช่
อันนี้ก็คือยิงดิบ
ขึ้นตู้ไปให้
ขึ้นตู้ไปให้เขา
ขึ้นตู้ขึ้นตู้แกะซาว ถ้าลูกค้าไม่เอาซาวไม่ให้แกะลายมันจะเป็น
อ๋อ
ใส่ วี ไอ พี เป็นแบบ
อืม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 
แผ่นเดียวใหญ่ๆใช่
มันก็เร็ว ถ้าแบบไม่เอาอะไรเลยแบบ
เรียบเรียบอะพี่เรียบเรียบเรียบ
เรียบๆไปเลยแบบเพียวๆอ่ะนั่นน่ะเร็ว ถ้าไม่เอาลวดลายนะแบบไม่ต้องแกะ
ครับถ้าไม่เอาลวดลายใช่
ถ้าแกะตัวนี้มันจะช้า
ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้ทำโชว์ก็แล้วแต่เนาะ
ใช่
เราก็แบบเรียบๆง่ายๆ
ลูกค้าอยากได้ไฟเราก็อ่ะ เพิ่มไฟให้ติดไฟให้
เดี๋ยว ดูแล้วเห็นโอเคนะตัวนี้ ต้องทำช่อง สายพัดลมตรงนี้
ได้เจาะ
เจาะรูพอร์ตเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่เจาะ
เจาะรู
ใส่พัดลม
สายพัดลมให้มันดูดออก
ไม่มาเวอร์เยอะใส่พัดลมก็
ใช่
สี่ตัวพี่
ใช่
ไม่ต้องใช้ตัวใหญ่ใช้ตัว ใช้ตัวใช่ใช้ตัวประมาณเนี้ย
เล็กๆใช่
ใช้ตัวเท่าของที่ร้านก็ได้ที่ร้านก็จะใช้ตัวเท่ากัน
ตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยไม่ใช่เหล็กช่างทำเสร็จแล้วป่ะ ใช่ตัวเท่ากันอยู่บนรถ
ไม่ใช่ตัวประมาณนี้ก็จบ
เท่ากันแต่ power นี่ตัวนี้แหละของซับ ซื้อมา สามพันห้ามั้ง
สามพันห้า
เนี่ยตัวนี้เลย เขาขายต่อให้มือสอง
ลูกค้าชอบลูกค้าก็จะใช้ตัวนี้
อันนั้นแล้วซับไหม ขับซับ
ใช่ครับ วันนั้นลูกค้ามาใส่ ก็ได้ให้ยิงใส่แผงหลังใส่ตรงบ่อแคป
อันนี้ขับสิบสองไม่ได้หรอก
ไม่ไหว
ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอวันหลังครับเดี๋ยวเราจะมา ดูตู้ใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ไปโรงงานก่อนสวัสดีครับ